คุณเคยประสบปัญหานี้หรือไม่กับการขุดเหมืองใต้ดินของ Minecraft ที่คุณจะต้องขุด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 จนไปถึงชั้นลาวา แล้วยังไงน่ะเหรอ คุณต้องขุดแล้วอ้าว ของในตัวคุณเต็ม ทำไงล่ะ คุณก็ต้องทิ้งของเดิมหรือของอื่นไป หรือการที่คุณจะต้องมานั่งสับสนว่าจะทิ้งอะไรระหว่างของนี้กับของอีกชิ้นหนึ่ง หรือการที่คุณขุดไปขุดมาแล้วคุณเจอเพชร อ้าว ของเต็มทำยังไงดีล่ะ แล้วคุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณต้องเลือกทิ้งของ แล้วคุณต้องขึ้นไปบนชั้นบน บนโลก ตายแล้ว ทำไมบนโลกมันสูงงี้ขุดลงมาตั้ง วาย สิบสอง โธ่ ขึ้นไปลงมาของหายหมดแล้วสิ ทำยังไงดีเนี่ย ถ้าคุณประสบปัญหาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราขอแนะนำสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้จาก One Command Block ครับ ฮะ ของจาก One Command Block โห น่าสนใจอีกแล้วล่ะสิ สวัสดีครับ พบกับผมไคเปอร์อีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้พบกันใน One Command Block อ่ะ ก็เป็นยังไงล่ะ มันเป็นของจะพูดว่าไงดี คือมันเป็นอุปกรณ์ตัวช่วยคล้ายๆ เอ่อ ผู้ช่วยในการขุดเหมืองของเราให้สะดวกรวดเร็วทันใจอะไรอะไรก็ง่ายนั่นแหละฮะ คือก่อนอื่นเลยต้องพูดว่า Command Block เนี่ยจะคล้ายๆกับ mod แต่ว่าจะไม่เหมือนกันตรงที่ว่า mod เราต้องลงในโฟลเดอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ต้องมีการ install นู่นนี่นั่น แต่ mod เอ้ย แต่ว่า Command Block ของเราเนี่ย เอ่อ มันไม่ต้องลงอะไรแค่เรามี โอ พี หรือเราเป็นเจ้าของเซิร์ฟ หรือเราเป็นเจ้าของเกมนั้น หรือเรามีความสามารถที่จะเปิด game mode หรืออะไรที่แบบพิมพ์ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คือเราสามารถส่งเสกของได้ อันนั้นแหละ พูดง่ายๆ คือเราถ้าเราสามารถเสกของได้เนี่ยนะ ก็สามารถทำ Command Block นี้กันได้แล้วนะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเหมือง อ่ะ แน่นอนเหมืองที่เราเจอ ที่เราเจอในเหมืองเราก็ต้องมีเจอหินดินทรายอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็แร่ ซึ่งแร่ที่อยู่ในเหมืองก็จะมีตั้งแต่อะไรนะ ถ่านเหล็กทอง อ่ะ ขั้นต่อมาก็จะเป็นพวกชั้นลึกลงไปหน่อยก็จะเป็น lapis เอ่อ emerald แล้วก็ redstone และสิ่งที่หายากที่สุดก็คือเพชรนั่นเอง ซึ่งเพชรนั้นเพชร แล้วก็อุปกรณ์ขุดแน่นอนก็ pickaxe ขุดจอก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 โอเค แล้วก็ ไม่มีอะไรมั้ง เพราะว่ามันเป็น survival ที่ทุกคนรู้กัน โอเค งั้นเราไปเจอ command เรากันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นบนของบ้านผมแล้ว ก็ตอนนี้ก็ตรงนี้เปลี่ยนที่เป็นให้แบบกว้างสำหรับ command block เลย สำหรับรายการ command block ของเราเลยละกันเนาะ โอเค ก่อนอื่น ดูนะวิธีการเสก command นะครับ ช้าๆ จะได้ไม่ต้องมีน้องคนไหนมาถามว่าพี่ครับ command เสกยังไงนะ ก็ slash หรือทับนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า give g i v e give นะครับ slash หนึ่งที แล้วก็ตามด้วย at p หรือ at player นั่นเองนะฮะ ก็คือให้เรา เอ่อ เว้นวรรคหนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์คำว่า com แล้วก็กดคำตรงปุ่มแท็บนะครับ ใน เอ่อ แป้นคีย์บอร์ดของคุณหนึ่งที ก็จะเป็นอย่างนี้ กด enter ปรับได้มาเรียบร้อย นี่นะฮะ ฟังอีกครั้งโดยการกอกลับไปนะจ๊ะ โอเค มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่น จะวาง command ซึ่ง command นั้นมีลิงก์อยู่ใต้ description ใต้วิดีโอเหมือนเดิม หยิบได้เลยนะจ๊ะ และวิธีคัดลอกก็แล้วแต่เอ่อผู้พัฒนานะว่าบางคนเขาเอ่อบางคนเขายังไงล่ะ บางคนเขาก็มีการในเว็บของเขาเนี่ยก็จะมีการพิมพ์คำว่า copy command ถ้าเขาไม่มีเราก็กดลากแถบดำหรือแถบฟ้าแล้วแต่คุณผู้ชมนะ แล้วก็ copy ก็ Ctrl C แล้วก็มาวางในนี้ก็ Ctrl V หรือ paste นั่นเอง โอเค ก็ Ctrl C Ctrl V นะ เอาล่ะ มา เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ปรับ command นี้นะครับ สร้างโดยเป็น command หนึ่งจุดเก้า ขึ้นไปนะจ๊ะ โอเค สร้างโดย TheRedEngineer คลิกขวาเพื่อรับสูตรการ craft ของ อันนี้คือ activate คลิกขวาที่ป้ายนี้ เครื่องก็จะทำงาน อันนี้คือ deactivate ก็ปิดเครื่อง โอเค เดี๋ยวนี้ command นี้ดีนะครับ มีการเปิดปิดเครื่องได้ใช้สะดวกเผื่อแบบ การปิดเครื่องมีไว้ทำไมเผื่อสมมุติว่าเราใช้งานอยู่แล้วรู้สึก เฮ้ย เกม lag แล้วเราจะเคลียร์ของทั้งหมดออก กด deactivate ก่อนเลย เมื่อ deactivate ปุ๊บ เราก็เคลียร์ของให้เรียบร้อย แล้วค่อยเปิด activate ใหม่อีกทีหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะ สูตรการคราฟมาดูกัน โอ้ เสียงเสียงเป็นเอ่อ เอ็น พี ซี อ่า สูตรการ craft ดูแค่ชั้นเดียวพอนะ ผมกดสองที pickaxe นะ pickaxe ครับ เอ่อ ใช้ เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ อันนี้คือตัวขุด Minecart Hopper Minecart with Hopper หนึ่งอัน Diamond Pickaxe หนึ่งอัน แล้วก็ Piston สิบหก อันเพื่อ craft เป็นเครื่องขุดเจาะ แล้วเครื่องที่ดูดเครื่องขุดเจาะก็จะเป็นเอ่อ redstone block หนึ่งอัน แล้วก็ hopper หนึ่งอัน โอเค อันนี้เขามีบอกด้วยนะครับว่าเครื่องหนึ่งเครื่องเนี่ย เมื่อวางการใช้พลังงานจะใช้ coal block หนึ่งอัน อ่า ใช้ coal block ซึ่งการทำงานก็จะมีทั้งหมดหนึ่งก้อนจะใช้เวลา เก้าสิบ วินาทีในการทำงาน โอเค เรามาดูกันว่าทำงานยังไง ก่อนอื่นสุดครับ ของชิ้นแรกก็คือของผสมอย่างนี้ โอเค อ่ะ ผมแยกให้ดูก่อน อ่ะ สุดครับนะ อันแรกคืออะไรนะ เครื่องขุดเจาะใช่ไหม Minecraft Pickaxe Piston ได้แล้ว ต่อมา Hopper กับ Redstone Block ได้แล้ว โอเค เรามาดูการทำงานเบื้องต้นกันที่ชั้นล่างดีกว่าไป โอเค โอเค ตอนนี้เดินลงมาข้างล่าง มาถึงข้างล่างนี่ครับผม ตอนนี้ได้เตรียมสถานที่ไว้ให้ดูแล้วว่าขุดเจาะยังไง โอเค เริ่มจากนะครับ เราเริ่มจากการวาง เอ่อ อะไรก่อนก็ได้ แต่ผมจะวางไอตัวเครื่องดูดก่อนนะ เครื่องดูด ปั๊บ อ้อ ผม ผมวางผิด ก่อนวางเครื่องดูดเราต้องมีกล่องก่อน อ่า ลืมกล่องไปได้ไง ปึ๊บ กล่องจะขนาดไหนก็ได้ แล้วก็วางลงไป ก็เหมือน hopper ครับคุณ อ่า เหมือน hopper โอเคนะ จากนั้นเรามาดูเครื่องขุดเจาะวางไว้ตรงกลาง ปึ๊บ เออ เรามาดูตรงนี้ก่อน เครื่องขุดเจาะนะฮะ มันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ อ่า จะเป็นเหมือน Minecraft with Hopper แล้วก็จะมี เอ่อ Pickaxe Diamond Pickaxe อยู่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไง โอเค มา การทำงานของเครื่องคือ ยังไงนะ เอ่อ ใส่ coal block เข้าไป coal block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  อ่ะ เริ่มกันเลย ปรับ นี่ครับ หลักการทำงานเขาก็จะขุดไปเรื่อยๆ ทุกอย่างจะเข้ามาอยู่ อยู่ในเครื่อง อันนี้เมื่อกี้ผมยืนแทรก นี่ เมื่อเครื่องเต็ม เห็นไหมคุณ เมื่อเครื่องเต็ม เขาก็จะมาส่ง มาส่งให้อย่างนี้ ปึ๊บ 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 เหมือนเป็นการ อันนี้แหละ เหมือนเป็น เขาเรียกไงอะ เครื่องส่งของ นี่ อ่ะ เรารอดูนะ จากนั้น โอเค ครบแล้ว เขาก็กลับไปดูดใหม่ นี่ เป็นไง นี่พอเต็มปุ๊บ มาวาง ถือว่าสะดวกมาก สะดวกฝุดๆสำหรับอันนี้ แต่อันนี้ที่ของที่มันหลุดเพราะว่าผมอยู่ใกล้นะ มัน มันเลยคำนวณไม่ได้ว่าจะให้ใคร โอเค ของครบแล้ว ไป ดูต่อ เคาะต่อไป เห็นไหม ถือเป็นอะไรที่สะดวกมาก และเคาะทุกอย่างคุณ เคาะทุกอย่าง ขนาด bedrock ก็เคาะ อ่ะ อ่ะ จริงๆฮะ ของทุกอย่าง ก็ถ้าสมมุติเราไม่อยู่ใช่ไหม เราก็จับเวลา เก้าสิบ วินาทีก็ หนึ่ง นาทีครึ่งใช่ไหม เราไม่อยู่ โอเค เราไม่อยู่ หนึ่ง นาทีครึ่ง โยนไป หนึ่ง บล็อกปั๊บ แล้วก็ออกไปทำอะไร เราอาจจะคราฟของหรือมานั่งทำอะไรอย่างอื่น เลี้ยงไก่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ระหว่างนี้เครื่องก็ทำการเจาะไปเรื่อยๆ แล้วเราพอเก็บมาอีกที เราก็จะมารับของที่ตรงนี้ ส่วน อี เอ็กซ์ พี นี่ครับ มันจะอยู่ใน hopper ซึ่งจะอยู่ใน hopper แล้วเมื่อเรามาใกล้ๆ อี เอ็กซ์ พี ก็จะวิ่งเข้าหาเราเอง นั่นแหละจ้ะ อีกอย่าง เรามาดูกันว่า นี่นะ คือจะบอกว่าไงดีล่ะ เจ้าเครื่องเนี้ย มันจะมีการทำงานที่ไปตาม เอ่อ แรงโน้มถ่วงของโลกนะ คืออย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเรามาขุดเจาะอย่างงี้ใช่ไหม ปึ๊บ เขาก็จะตกน้ำไปเรื่อยๆ เนี่ย เขาก็จะเจาะ เจาะของใต้น้ำไปเรื่อยๆ คือถ้าสมมติยิ่งมีน้ำ เขาก็วิ่งตามน้ำไปเรื่อยๆของเขาอะ ทางของเขาอะ คือมีทางยังไงกี่สูง ห้าชั้นก็ตกลงมาแล้วก็ขุดต่ออะไรอย่างงี้นะ ก็มีสภาพก็น่าจะพังในลาวาด้วยแหละครับ อยากรู้ใช่ไหม มาเดี๋ยวผมทำให้ดู เราก็มีบ่อลาวาของเราแล้วนะ ตอนนี้เรามาดูทำกัน ดูกันดีกว่า มา ปึ๊บ เอ่อ อยู่ใน Block of Coal ปึ๊บ ไปแล้วครับ ขุดลาวาไปด้วยนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ลาวา ก็คือเขาจะขุดไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าลาวาจมมากกว่า สาม บล็อกนี่รู้สึกทางผู้พัฒนาเขาบอกว่าอาจจะมีความพังได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ โอเค ก็วันนี้ก็มาคลิปสั้นๆ ประมาณนี้แหละ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะ โอเค ก็คลิปนี้สั้นๆ จริง ที่จริงคลิปนี้ยาวกว่านี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าคลิปช่วงท้ายมีปัญหา ถ้าใครได้ดูผมเคยปล่อยมาแล้วอาทิตย์ที่แล้วมันผมปล่อยมาแต่ว่าคลิปช่วงท้ายมีปัญหาภาพไม่ติดแล้วก็ไฟล์เสียเป็นที่เรียบร้อยก็เลยต้องตัดออกไป ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมพบผมไคเปอร์ใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย